สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับช่องปอนด์ บ้านยูทูปครับวันนี้นำข้อมูลจากเพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจรัฐบาล มาเล่าให้ฟังครับ เมื่อสักครู่ครับวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสิบห้า เพจไทยคู่ฟ้าได้ขึ้นข่าวที่ เพจนะครับบอกว่า ใช้บัตรสวัสดิการแห่งรัฐในการเดินทางได้แล้วตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สามสิบ เมษายน หกห้า นะครับ โดยบอกว่า เป็นค่าโดยสารรถบขสห้าร้อยต่อเดือนนะครับแล้วก็ เป็นค่ารถไฟห้าร้อยต่อเดือนครับ และ ค่าโดยสารห้าร้อยบาทต่อเดือนสำหรับบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ที่อาศัยอยู่ในกทมและปริมณฑล ก็สามารถใช้ได้กับ รถไฟฟ้า เอ็ม อาร์ ที สายสีน้ำเงิน และสายสีม่วง รถไฟฟ้า บี ที เอส รถไฟฟ้า Airport Rail Link รถโดยสารรถเมล์ขสมกนะครับ ก็เป็นข้อมูลจาก ฝ่ายประชาสัมพันธ์กระทรวงคมนาคม นะครับ กระทรวงคมนาคมนะครับ แล้วก็หมายเหตุ เงินค่าโดยสารนี้ถอนเป็นเงินสดไม่ได้และไม่สะสมในเดือนถัดไป สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ call center กรมบัญชีกลาง ศูนย์ สอง สอง เจ็ด ศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ ในวันและเวลาราชการครับรายละเอียดข่าวนี้จะแนบลิงก์ไว้ที่ คอมเมนต์แรกอีก หนึ่งครั้งนะครับให้ท่านผู้ชมกดอ่านดูรายละเอียดครับ ขอขอบคุณข้อมูลทั้งหมดจากเพจไทยคู่ฟ้าครับ สวัสดีครับ